สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนางกลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามทางบ้านเป่า ตำบลเข่งใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
พรสวัสดีครับสวัสดีครับ บ่ได้พ้อกันดนนะพ่อเนาะ
<chuckles>
<laughs> จักเดือนเฮือพ่อบ่ได้พ้อกัน
ห่วย
ห้า
บ่แม่น5-6 เดือนนี่บ่
เครื่องปี
ครับ <chuckles>
<laughs> จนงัวน้อยใหญ่พี่น้องตอนนั้นที่บ่าวจูนเคยมาเยี่ยมมายามพ่อเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวสิบ่าวจูนสิพาไปเบิ่งว่าใหญ่แล้วเพิ่นสิงามขนาดใดครับมื้อนี้พ่อพรสิเปิดให้พี่น้องเบิ่ง สามสาวน้อย
ครับ
กับสองแม่ใหญ่บ่
ครับผม
สามสาวน้อยกับสองแม่ใหญ่นะครับ
ครับ
มาเบิ่งแม่แรกครับพี่น้องแม่นี่ อายุจักเดือนแล้วเฮ้ยนี่
อันนี้มันปี 3 เดือน
ปี3เดือนเพิ่นเป็นลูกของ
ครับผม
CY096
แม่นครับ
ตอนนี้จด F1 เรียบร้อยแล้ว
แม่นครับผม
ใบจดเพิ่นมาแล้ว
มาแล้วครับ ครับ
แต่ว่าบ่ได้อยู่นี่
อา
<laughs>
อยู่นำเจ้าของเพิ่นเดี๋ยวนี้ครับ
อยู่นำเจ้าของเพิ่นนะครับ
ครับเพิ่นเก็บไว้หลักฐาน
ครับผมเพิ่นเก็บหลักฐานไว้นะครับเนาะ
แม่นครับ
จด F1 นะครับแบรนด์ TRT 901เนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับ
901ครับเบอร์เพิ่นเป็นลูกของ CY 096พี่น้อง ท้ายสูงประมาณ100เท่าใดนี่
135ได้มั้งแม่นครับ
135 135บวกลบครับพี่น้อง
ครับบวกลบ
งัวประมาณ 13 เดือนปีกับ1เดือนแข้งขาถือว่าสมส่วนเพิ่นเรื่องกระชับครับพี่น้อง
13 เดือน ครับ ครับ
โอ้ ฉีดเพิ่นยาวจากข้อสร้างเลยเนาะพ่อเนาะ นมมีติงบ่เนี่ย
บ่มีครับบ่มี
บ่มีเนาะ
ครับรับประกันเลย
รับการตำหนิ
ครับ
ประกันตำหนิเครื่องดำโค่นหางอู้
ถกถอน รับประกันครับ
โค่นหางเปเลยเฟดเลยพี่น้อง
ครับ
บ่เห็นนะครับบ่เห็นติงเด้อพี่น้อง TRT
TRT 901ครับ
ซื้อหยังเฮือฟาร์ม
ชื่อTRT ฟาร์มเหรอครับ
ที่ TRT ฟาร์ม <laughs>
แม่นครับ TRT ฟาร์มน่ะ
901ครับตี F1 ไปข้างหน้าครับพี่น้องเปิดราคาไว้จักบาทพอ
ครับผม เจ้าของเปิดไว้เท่าใดจำได้บ่น้อ
12แม่นบ่
เออประมาณนี้แหละครับเปิดไว้
<laughs> เจ้าของเพิ่นเปิด
ผมจำบ่ได้ครับ <chuckles> ผมจำบ่ได้
อีพอเพิ่นจำบ่ได้อันนี้ งัวหนองทรายเพิ่นนะครับ
ครับผม
เพิ่นเลี้ยงหลายตัวพี่น้อง
ครับ
บ่าวจูนจำได้อยู่ว่า
จำ
120,000 บาทราคาห้อง
ครับครับ
เพราะว่าบ่าวจูนทำราคาแล้ว <laughs> สนใจนำอยู่
<chuckles>
<laughs> โทรไปถามเจ้าของงัวก่อนแล้วครับ
ราคาจำบ่ได้
120,000 บาท
ครับ
จดใบเรียบร้อยแล้วพี่น้องตี F เรียบร้อยครับ F1 นะ
ครับผม
พี่น้องท่านใดสนใจครับโทรมา สูง135ขวัญอยู่หม่องนั่งครับ
ครับ
โค่นหางใหญ่เดี๋ยวเบิ่งละเอียดอีกรอบพี่น้องแข้งขาถือว่าสมส่วน
โอ้
พ่อนัดหมอเพิ่นเฮ็ดเล็บแล้วเนาะ
นั่นแหละครับ
นัดไว้แล้ว
ครับผมแต่ว่าหมอทันได้มา
รอคิวอยู่ <laughs> รอคิวอยู่นะครับ
<chuckles> ครับรอคิวอยู่ครับ
เนื้อเอิกกว้างพี่น้อง
ครับ
พ่อเพิ่นว่าบ่มีเวลาจับงัวตั้งแต่ปีใหม่มาหนีว่าซั่น
<chuckles>
เลยเป็นซิดมึนๆเนี่ย
แต่ปีใหม่มานี่บ่ได้จับงัวเลย
บ่ได้จับงัวเลยไปให้แต่หญ้ากับน้ำ
แม่นครับ
นะครับบ่มีเวลาพอเพิ่นกำลังปลูกหญ้าอยู่งัวเพิ่นหลาย
มีเวลาให้เลย ครับผม เล่น
มาเบิ่งตัวที่2ครับ TRT 9เอ้าตัวนี้ตัวที่3บ่นี่
แม่นครับตัวที่ 3
อ๋อตัวที่ 3อยู่นี่ตัวที่ 2อยู่พุ่น
ครับ แม่นครับ
อ๋อตัวที่2อยู่ไกล
ครับ
เบิ่งไกลๆกันก่อน TRT 903 F1 คือกันครับพี่น้องโอ้ย้อนแสง
ครับจด F เรียบร้อยแล้วครับ
จด F เรียบร้อยนะครับโอ้หลังงาม
ครับ
ขวัญอยู่ กลางหลังพอดีเลย
กลางหลังพอดีครับ
แดง แดงบ่มีตำหนินะครับ งัว ตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดฮะ31แม่นบ่
แม่นครับแม่นเขา F31 แม่นนะครับ
KF31 นะครับ บ่าวจูนเคยเห็นตอนเพิ่นนี่น้อยบุญครับ KF31 งัวจักเดือนเฮ้อเนี่ย
วัน8 เดือน9 เดือนมั้ง9 เดือน
8 เดือนกว่า
ครับ
ประมาณ8 เดือน
8เศษๆนี่นะครับ
8 เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับข้อสร้างถือว่าใส่ได้พี่น้อง
ว่า 8 เดือน
งัวบ่ได้จับ <laughs> ดื้อดื้อ ส่วนสิยืนหนึ่งสี่บ่ธรรมดาได้ครับต้อง
เพราะว่างัวช่วงนี้งัวบ่ได้เล่นน้ำเลย
จับดู บ่ได้เล่นน้ำ
ตั้งแต่โอ้ก่อนปีใหม่มาหุ่นบ่ได้เล่นเลย
ตั้งแต่เกี่ยวเขาแล้ว
แม่นครับบ่มีเวลาเลยเดี๋ยวผมก็ไปเล่นกับปลูกหญ้าปลูกหยังแน่เดี๋ยวนี่เตรียมหญ้าก่อนนะกันแรกผมเลยบ่มีเวลาเล่น
บอกง่ายๆซะเพราะว่า ลง ปลูกหญ้าก่อนนะครับ TRT 903 ลูก
ครับผม
KF31 ครับสาย KF31 ตี
ครับผม
F1 เรียบร้อยพี่น้องท้ายสูงประมาณ 125ได้เนาะ
ร้อย ได้ครับได้125 แม่นครับครับ
125ได้นะครับ 100,000 บาทราคาห้อง เพิ่นห้องไว้ให้พี่น้องมาต่อนะครับ ตี F1 เรียบร้อยพี่น้องแข้งขาถือว่าจะได้โบด
งัวมีใบเรียบร้อยแล้วครับ
ใบครับมีโบทเต็มขันทั้ง2ตัว
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่3ตัวที่บ่าวจูนมักน้ำบานพี่น้อง ตัวที่3นี่สีโบเต็มซัมมู เพราะว่ากินบ่ทันหมูพอเพิ่นว่า
กินบ่ทันหมู่
เลยต้องแยกคอก
บ่เก่งทอหมู่
<laughs> กินบ่เก่งทอหมูแต่ว่าโครงสร้างบ่าวจูนมักน้ำครับงัวแม่นี่
ครับ เบิ่งดูเบิ่ง ครับ
ให้เพิ่นยืนอยู่หั่นละพ่อกำลังงามแล้ว
ครับผม
TRT 902บ่าวจูนเห็นเพิ่นตั้งแต่เพิ่นเป็นงัวน้อยอายุ
ครับ
3-4 เดือนเนาะ
แม่นครับ4 เดือนที่แรก
เคยมาขอแบ่งพอเพิ่นไว้อยู่ <laughs> ตอนนี้เพิ่นตีเอฟเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาโดนหลาย นี่แหละครับงัวเพิ่นบ่ได้เล่นน้ำเพิ่นพิษกินบ่าวจูนพร้อม
งัวบ่ได้เล่นนำ ครับผม
TRT 902 เป็นลูกของปีศาจแดง
ครับ ครับผม
PZ 130แม่เพิ่นอยู่ในของนะตอนนี้เนาะ
แม่น
แม่เพิ่นก็ใหญ่ นะครับแม่เพิ่นก็ใหญ่แข้งขาถือว่าใหญ่ครับงัวแม่นี่
โครงสร้างแกมันดีอะ
โครงสร้างดีนะครับเหตุผลที่จอยเนี่ยคือกินบ่ทัน
กินบ่ทันแนว
เอื้อย
เคยแยกไปแล้วไปร่วมกัน
<laughs> ครับ
บาดนี้แกบัดกิน บ่ทัน
ผู้ดีกินข้ามน้อย
ซ่ากว่าเขาเป็นผู้ดี <laughs> แดบๆเท่านั้นเขากวบกวบกวบใส่เขาแล้วอ้วน
<laughs> เขาเจ้าของยับยับยับดิ
พิงใส่อัน
<laughs> ลำโตเง่าเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผาพี่น้องอู้เง่าปานรถไฟแดงจึงคืงเลยครับขนอุฟุเลยงัวประมาณ8
ครับ
เดือนเนาะ9 เดือน
แม่9 เดือนแล้วครับ
9 เดือนนี่นะครับเพราะตอนนั้นมามัน
ครับผม
3 เดือนตอนมาขอแบ่งอีพอเพิ่นนะครับนะเอิกกว้างเล็บพันนี่เฮ็ดแต่ว่าก็ถือว่าเล็บงามเนาะพ่อเนาะถ้าเฮ็ดน่ะสิงามกว่านี้หลายนะครับTRT
ครับ แม่น
903 ห้องไว้ 100,000 บาทคือกัน
ครับ
ราคาห้องนะครับเนาะมองสิเอาเพิ่นก็มีอยู่พี่น้องจังโทรมาต่อรองเอา
แม่นบ่ยากดอกครับว่าแต่มาหามาฮอดกัน <laughs> ครับ
ว่าต่อมาหามากินน้ำเย็นๆก่อนจังต่ อราคาเอานี่คือสามสาวนะครับดูขวัญอยู่หมองนางครับพี่น้องในบรรดาสามแม่งามทุกตัว
ครับผม
งามทุกแม่นะครับสามแม่หน่อย F1 ของเพิ่นแตว่าบ่าวจูนถือใจแม่นี่ <laughs> พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ โทรมาหาอีพอเพิ่น ก่อนสิให้เบอร์โทรเบิ่งอีกสองสาวสองแม่ใหญ่
ครับครับผม
มาเบิ่งแม่ของสาวนี่แม่นบ่ต่อไป
ต่อไปเบิ่งแม่ของนี่ล่ะของแม่เพิ่นนี่ล่ะแม่นครับ
แม่ของสาวนี่นำ เดี๋ยวเอาสองแม่พุ่นดื้อๆเขาคอก่อนแม่นี่เอาไว้นี่ได้บ่
ไปครับ
ไว้นี่ได้เดี๋ยวเอาแม่เพิ่นมายืนข้างเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับครับ มาแล้วครับพี่น้องแม่ของสาวหน่อยบางหัน ที่เป็นแม่ของลูกปีศาจแดงเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่นนี่แม่ของปีศาจ
แม่ของลูกปีศาจแดงครับเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วแม่นี่
ครับ ตั้งตัวแรกลูกปีศาจแดงนี่ตัวสองในท้องครับ
ปีศาจแดง ตัวที่สองในท้องตัวที่สองผสมยังไงพ่อ
แม่นครับ ผมผสมโตไว้ครับบามัน
คม
บ้าน
บามันเห็นพอเพิ่นใหญ่เพิ่นรอ
ครับผม แม่นรอแล้วลูกออกมามันโอเคแต่ว่าบ่มีใบ
เลย
เพจใบหยังมาผมก็ถามมา
แค่บ่มีใบสม
มาเห็นลูกมันเถอะครับผม
บ่เป็นหยัง ว่าแต่ลูกงามเพิ่นว่านะครับ
เห็นลูกงามไหม
ครับ
อู้ลูกงามอีหลี
แม่เพิ่นนี่สิเป็น
ดูดิทุก
ออกสไตล์บามันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เป็นบามันลูกผสมแล้วครับพี่น้อง หูเนี่ยน่าจะเสมอปากพอดีพอดีคลิปหูดำนะครับเป็นงัวออกสีกาบไรนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
สี ข้อสร้างงามเลยแหละพี่น้องนะเอิกกว้างนะครับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเล็บซื่อๆพี่น้องถ้าเฮ็ดเล็บนี่ถือว่างามนะครับงัวแม่นี่
งัวมันเฮ็ดบ่ทัน
ลำโตยาว ลำโตยาวเลย
เฮ็ดบ่ทันมันช่วง
ท้องก่อน ท้องก่อนเนาะ
แม่นครับท้องก่อนเลยเฮ็ดบ่ได้
เรื่องกระชับครับ นมมีติงบ่นี่
บ่มีครับ
บ่มีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลำโตยาวเลยเพิ่นอู้ยาวปานรถไฟเลยยาวอาดลาดแสดงว่าลูกได้แม่มาเต็มๆเลยเรื่องลำโต
แม่น
ถ้าพี่น้องจำได้ลูกบังหันครับ ท้ายสูงประมาณ
150ได้
150ได้นะครับ
50 บวกด้วยล่ะ
150เพราะว่าพอสูง150เท่าไหร่
ครับ 59ผม
พอสูง159 นะครับถ้ามายืนอยู่หันกะสี
ครับผม
งัวสินาสีเพียงคิวพอดี <laughs> เปิดราคาไปจักบาทพ่อแม่นี่
ผมว่าสิเปิดไป 95,000
95,000 บาท
ครับ
ราคาห้องนี่คือแม่ของสาวนี่เนาะครับเนาะแม่ของ
ของลูกปีศาจแดง
ลูกปีศาจแดงสาวนี่ครับสาวที่อยู่ตรงนี้
ผมเห็นลูก พ่อพันธุ์ที่มาผสมมันผมว่ามันออกไปตัวนี้
งาม
งามไหมผมเลยว่าอู้
อ๋อก็เลยใส่ไว้
แมนครับ
เลยใส่ไว้
ผมเห็นไอ้ผลงานมันแล้วผมละโอ้เอากันนะตรงนี้ละมา
ครับ <laughs> ติดใจผลงานเพิ่น
แมนครับ
95,000 บาทนี่คือราคาห้องนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพาพี่พ่อน้องเบิ่งคอขาแข้งขาถือว่าใหญ่ครับงัวแม่นี่แม่นบ่พ่อ
แมนครับ
ถือว่าใหญ่เลยครับ
โอ้เลี้ยงง่ายงัวตัวนี้
โค่นหางกลมใหญ่นะครับ
ครับ
อู้สุดยอดเลยเครื่องดำนะครับ พ่วงหางยาว
งัวบ่เคยออกตาก บ่เคยออกคอกจักเทื่อเลยดิ้นจักหน่อย
ครับ <laughs> นี่ถือว่านิ่งเด้อพ่อขนาดบ่ค่อยได้ออกนี่
ครับ บ่
ข้อสร้างงามครับโอ้งามอีหลีข้อสร้างเพิ่น
ในรอบ
นะครับ หน้าหวาน นะครับหน้าเอิกกว้าง
ออก ปีใหม่มาบ่ทันออกคอกจักเทื่อนี่
หน้าเอิกกว้างแล้วก็แข้งขาถือไว้ใส่ได้ 95,000 บาทนี่คือราคาห้องขวัญอยู่หม่องนางทับนะพ่อนะ
ครับ ครับ แม่น
ถ้าเต็มนี่กล้ามเนื้อน่าสิขึ้นหลายอยู่บ่าวจูนวานะครับ นี่คือแม่ที่4แม่ใหญ่ของคอก
ครับ
อีกมีอีกบ่บาทนี่
มีอยู่สองครับ
เอาท้องจักเดือนแล้วนี่
ท้อง
ผสมไปจักเดือนแล้ว
ผมเดือนได้2 เดือน2 เดือนเศษๆผมไม่ทราบเบิ่งเรียบร้อยว่าคือผ่านครับผมรับประกันเลย
ผ่านเรียบร้อยแล้วประกันท้อง
แม่นประกันท้อง ครับ
ประกันท้องพี่น้อง 95,000 บาทนะครับ
ผมประกันท้องครับนี่
ผสมพอบามัน ไว้นะครับบามันรูปรอพอเพิ่นว่าสิเปิดอีก2แม่นบ่
แม่นครับ
เอาว่างหันคือว่าสิเปิดแม่พันธุ์แค่2ตัวคือสิเปิดเป็น3บ่เอา
<laughs> ครับครับครับ
มาเลยพ่อเดี๋ยวว่าจูนสิทา
<laughs>
<laughs> เอาเข้าข้อก่อนแม่นบ่
ฝาก
อ้าวโอเคครับโอ้ขาบ่ทกบ่ถอนพอเพิ่นประกันตอนนี้นะพ่อเนาะ
แม่นครับประกันเลยครับ
ประกันตำนี้นะครับ ตัวที่5แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
ตัวที่5ครับพี่น้อง เป็น แบบนี้เอิ้นว่าบานบามันอยู่บ่นี่
บาบมันไอ้
ลูกผสม
พันธุ์กลางๆครับ
พันเป็นกลางๆไทยกลาง
ไทยกลาง
ไทยกลางเหมือนบามันกลางๆน่าสิเป็นงัวไทยกลางเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ท้ายสูงประมาณ100เท่าใดน่ะ150บวกอยู่บ่
150บวกครับ
ประมาณ150ซ้ำๆกับแม่บางหันเนาะครับเนาะซ้ำๆกันเลยลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผาแดงองค์ตรงเลยพี่น้อง
แม่นครับ
เรื่องแบบกระชับกระชับเลย <laughs> เพิ่นอ้วนหรือเพิ่นเรื่องกระชับ <laughs> นุ่มซีแข้งขาถือว่าสมส่วน
ครับ ครับ
คลิปหูดำนะครับ ขวัญอยู่
หลัง
หมองนางทับเนาะพ่อเนาะ
มองนั่งทับพอดีครับ
หมองนางทับพอดีพอดีครับโหนกอยู่กลางขาหนาเดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าก่อนพี่น้องหน้าเพิ่นหวานในงัวแม่นี่หน้าเอิกกว้างเนาะพ่อเนาะหน้าเอิกกว้างครับลึงบักพร้าวใหญ่ข้อสร้างงามครับ
ครับ ครับ
คอขาดำ หมอเพิ่นสิมามื้อใดนอนี่เฮ็ดเล็บนี่
ก็ ว่านัดสิ้นเดือนนี่แหละครับจังสิมาแต่งแมนครับ
นาสิมาแล้ว เครื่องดำโค่นหางกลมครับพี่น้อง
ครับ
งัวสาวแม่นบ่พ่อ
แม่สาวทองแหลกเลย
ท้องแรก
แมนครับ
ท้องก็พอนี่เนาะ
แมนครับ
C R C พจัน YZ116ET ครับพอทศพลนะครับโอ้รูปรอยแห้งได้พอนี่ทศพลครับผสมไปเมื่อ12 กันยา
ครับ
63จักเดือนแล้วนี่
กันยา3-4 เดือนกว่ามั้ง
4บอกเหรอ
แมนครับ
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา4
กันยาตุลาธันวา
เดือนเต็ม
แมนครับ
4 เดือนแล้วนะพี่น้อง4 เดือนกว่าๆแล้วครับ
ครับ
พอทราบแล้วบ่
ทราบเหรอครับ
ประ
ประกัน
กันทองเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่หูตัวผู้ตัวแม่
ครับ <laughs>
ประกันทองแล้วครับพี่น้องเปิด
ประกันผู้แม่รุ่นน้ำกัน
หลุนน้ำกัน <laughs> เปิดแล้วค่าไว้จักบาทพอ
<laughs> ผมเปิดไป85ครับ
85,000 บาท
ครับผม
ราคาห้องครับพี่น้องท้ายสูงประมาณ
ราคาห้อง
150บวกครับพี่น้อง
ครับ
บ่หนาลบเนาะพ่อน่าสิ 150 บวก150บวกนะครับหัวสาวทองแรกครับพี่น้อง
บวกครับ ครับบวกแล้วนี่ แต่ว่าความสูงมันได้เนาะ
YZ 116พ่อทศพล4 เดือนประกันทอง
ครับ 85,000
85,000 บาทราคาห้อง
ครับผม ราคาห้องครับ
นี่คือแม่ที่หามีอีกแม่หนึ่งบาทนี่เอาออกบ่
แม่นึงกับแม่สาวเลยครับ
ขายบ่
ขายครับ
ขายอ่ะขายก็เอาออกมา
<laughs> อยู่ดีๆ
อ้าวให้เพิ่นผ้าเพิ่นเข่าบานเพิ่นจะเข่าแล้ว ประกัน ทุกอย่างคือเก่านะพ่อเนาะ
ครับผมคือเก่าครับประกันทองว่าประกันทองแล้วก็ประกันทกถอนครับ
ประกันทุก ครับประกันทองประกันทกถอนนะครับบ่ประกันตัวผู้ตัวแม่แค่นั้นเอง
<laughs> ไม่ทะลุน้ำกัน
ไม่ทะลุน้ำกันนะครับโอ้ถือว่าลำโตยาวงัวแม่นี่ถือว่าลำโตยาวครับพี่น้อง แม่ที่6นะพ่อเนาะ
ครับ
แม่ที่6 ของมือนี้ครับที่พ่อพ่อนเปิดให้พี่ให้น้องเบิงท้ายสูงประมาณ145บวก
1 2 3 145บวกครับ
ขนเริ่มโลนแล้ว
รวนนะ
เพิ่นพัดขนยังนี่ขนน้ำนมบ่
ขนสาวเพิ่นสิออกมันสิเป็น
ขนสาวสิออกแล้ว
เพิ่นสิขนสิเป็นแม่ลูกอ่อนละบัด <laughs> ยังครับ
ท่านนี่ผสมเนาะ งวดจักเดือนเลยนี่พ่อ
ว่าสิเข้า2 เดือน2 ปีเด้
สองสิเขา2 ปี
แม่นครับเพราะว่า
ยี่
ช่วงหนึงติดสัตว์ ผมก็เลยบ่เอาเพราะว่า
อ๋อ รอบแรก
รอบแรกผมบ่เอาเขาขึ้นรอบ2 เนี่ยคือมันโอเคเลยครับผม
อ๋อ โอเคครับรอบสองเพิ่นเป็นงัวไทยกลาง
แม่นให้กลาง
แมนบอ ไทยกลางกล้ามเนื้อถือใส่ได้ครับพี่น้องพ่วงหางใหญ่แข้งขาถือว่าสมส่วนเพิ่นลึงกระชับครับนม
นมก็4 เต้าล่ะครับครับ
สีเต้าบ่มีติ่งเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับบ่มี
โค่นหางเปเลดเฟดเลยครับคลิปหูดำอุ้ยขนปิวเด้อพอ
ผิวเพิ่นกำลังโลนขนโลน
<laughs> ขนกำลังโลนนะครับโอ้แดงองค์ตรงเลย
ขนสาวซ้ำน้อยเพิ่นสิโลน
หูสั่นหูบามันแล้ว แม่นบ่
แม่นครับ
นาซิมีลูกเลือดบามันอยู่แม่นบ่พอว่าบ่
เพราะว่ามีส่วนผสมมันล่ะมีเพราะว่า
ไม่เป็นลูกผสมบามันนะครับ
เขาสิแต่งพันธุกรรมมาให้เรียบร้อยแล้วนะ
นาสิผสมมาแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ
หน้าเอิกกว้างข้อสร้างถือว่างามนะครับ แม่สาวประมาณเกือบ2
แม่สาว
ปีนะครับ
งัว2 ปีแล้วครับ
เปิดไปจักบาทครับแม่เนี่ย
ผมสิเปิดไว้69,000ครับ
69,000 บาท
ครับ
ราคาห้องนะครับเนาะเฮ็ดหยังล่ะแม่นั่น <laughs> เงียวบ่
โอ้ย
<laughs> ถมเงียวเจ้าของบ่
อิจฉาเด้นั่น
<laughs> โอ้ย
คันบ่รูปให้ก็เวียนแหน่หั่น
เป็นจังสั้น
คันเห็นรูปตัวหนึงก็ต้องรูปเพิ่นต้องไปหาเพิ่นนำ
แม่ โอ้เศร้ารูปสั่นเศร้ารูปเดี๋ยวเพิ่นเครียด
นิสัย
<laughs> นิสัย <laughs> บาดนี้ถ้าพี่น้องสนใจงัวพอทั้งหมด6ตัวนี่โทรมาหาพอเบอร์ได้นี่
090
ครับ
305 9951ครับ
ครับพอพร
ครับ
พิกัดบ้านเป้าตำบลเข่งไงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอเมืองแม่นบอกอำเภอหัวตะพาน
อำเภอหัวตะพาน
<laughs> อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง
ผมสิไปอยู่ในเมืองไว้เถอะนะ
<laughs> คนในเมืองเนาะคนรวยมันมากินในเมือง บ้านเป้าตำบลเค็งใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนี่คือ
ครับ
ของพ่อพรที่เปิด เลือดร้อยก็มี
เลือดร้อย
ถ้าพี่น้องอยากเบิ่ง
ครับ
เลือดร้อยก็มี
จังมาชมมาเล่นน้ำครับเนี่ย
เมื่อชมเอาเดี๋ยวให้ป้าจุนให้เบิ่งไกลๆพุ่นพี่น้องพูนครับคอกเลือดร้อยพี่น้องง่ายสุดยอดเมื่อกี้ย่างไปเบิ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องท่านใดสนใจฝ้าวโทรมาหาพอเพิ่นครับ เอาเดี๋ยวบ่าวจูนขออนุญาตทวนนะพอเนาะ
ครับครับ
แม่นี่เป็นแม่สาวอายุประมาณ
2 ปีแล้ว
20 กว่าเดือนประมาณ 2 ปี
ครับครับ ผมเลยคำนวณว่า2
ติด
ปีน่ะ
ขึ้นแล้วรอบนึงขั้นผสมให้
แมนครับผมผสมเอาเพราะว่ารอบแรกมันบ่ชัวร์ผมรอรอบสองนะครับ
ครับ 69,000 บาท
ครับ
ลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับส่วน
ครับ
แม่นั่นนะครับเนาะ
ครับ
แม่เนี่ยผสมYZ
ทศพอ
1สพล
ทศพล
ทศพล
ครับ
116 อันทศพล116พี่น้อง
ครับ ครับ
เขาได้เท่าราคา
85ครับ
85,000 บาทประกันทอง4
85,000 ครับ
เดือน
ครับ
นะครับแล้วก็แม่อยู่ในคอก
ประกันท้อง
แม่ของสาวนี่
แมน
แม่ของสาวนี่แม่นบ่
แมนครับ
เขาได้เท่าราคา
เปิดไว้95ครับ
95,000 บาทผสมโตไว้พอบามันประกันทองคือกัน
ครับผม ประกันให้กันครับ
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า
เศร้าแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ แล้วก็แม่นี่งัว F1 พี่น้องตี F1 เรียบร้อยเลยครับ TRT 902 F1 เป็นลูกของพอสายปีศาจแดงเนาะ
ปีศาจแดง
ปีศาจแดง 100,000 บาทราคาห้องนะครับแล้วก็อีก2ตัวนั่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆอีกรอบนึงนะครับไปเบิ่งใกล้ๆอีกรอบนึงพี่น้อง ที่เห็นอยู่ข้างหน้าครับอายุประมาณ13 เดือนนะพอเนาะ
ครับ13 เดือนครับ
เป็นลูกของพ่อ CY 096ครับ TRT 901ท้ายสูง130พอดีคือพอว่า35บ่เหรอ
130ครับ ครับ
130ครับ120,000 บาทราคาห้องครับ TRT 901นะครับแล้วก็พอ
ลูกถอย
ลูกสาวของพอ KF31 เนาะพอเนาะ
แมน KF31 ครับแมนละ
KF31 นะครับ
ครับครับ
งัวประมาณ8 เดือนกว่า แมนบอ
แมนครับ
8 เดือนกว่า 100,000 บาทราคาห้อง
เมื่อ8 เดือน
TRT 90 903นะครับพอ
903 ครับ
KF31 นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่พอพรเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้
ครับครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ต้องขอบคุณพ่อพรเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ